บ่ไหวเดี๋ยวบ่ไหวเด้อ กำลัง200หลังจากบั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดาแล้วจังง่วงกลับไปเบิ่ง ข้าววิไลคีรี แล้วก็เงาตา จะไปได้ ทำเวลาครับตามลงมา ตื้อ
นั่นละต้นนั้น
ไปเล่นราคา75 15 วิ
ทางบันยา
ย้ายไป
ที่บอกว่าจบ
จากไปมา บางบ้านที่ครับก็ เป็นอย่าง กันนักบอกผ่านบางหนึ่งแต่มีคนหนึ่งนะครับจ้างมาบนบังครับไล่เรื่องบ้านถึงหันนะครับ จ้างมาเบิดบางถึงหันไล่นะครับ มันขายสร้างมาได้
งามค่ะ
บ่ไหว เดี๋ยวบ่ไหวเด้อ กำลัง200ถ้าเป็นผมไม่ ได้300ได้300กับหัวเชียงกับหัวงานที่จังอันปลาน้ำเด้อ ครับ ใช่ลงน้ำใต้ของ ทาง จะไปไม่ เกียรติด้านใต้ของต้นแดง
แล้วไง
ครับคุณหนูเล็กอินทอนนะครับ คุณหนูเล็กอินทอนจากทางตำบลห้องแป้ง อำเภอเล็ก ผ้านะครับ คนหมุนเลยกินทอดนะครับมันเอาไปเป็นจับเวลานะครับมันคือเป็นพี่น้องมันเก็บได้อยู่ห้องแสดง
ไม่ อาชีพอะไรอยู่มาก
ไว้เป็นแน่ แปลว่ากระเป๋าไปบอกไปว่าเกิดก้อนกว่า แล้วกว่าตัวที่กระเป๋าตัวเกิดก้อนนะครับ
เขาไม่หูหรอกไอ้ให้มากที่
หลังจากของเวลาเทวดาแล้วตั้งงวกกลับไปเมือง ข้าวในที่นี่แล้วก็เงาตา ไฟจราจรนองพัดโช นุ่มล่างสาวเก่า ทำเวลาพ่อนะครับ ทาง นุ่มเล่าสาวเก่า ไปเพิ่มเติมเติมประมาณ ทางเมือง สภาพอากาศเมืองเวลาน้ำ ว่างงานได้ก่อนจังหวัด แล้ว
มึงเฮียหรือมึงตาวัว
บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลคำแม่
ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายแน่นอนสาธุสาธุสาธุ
ทาง
บ้านเฮาลูกเตือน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 
ไปช่วยกันนะครับใครของไปไปรวมช่วยกันด้วยนะครับ ใครของไปที่ทางที่แล้วนะครับบังไฟแสนเลยนะครับ การเดียวกัน เรียนมาใส่ของไฟลาน หายเรียนไรทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้กลับมาใส่ การเดียวกันกับบังไฟ นะครับต้องรับทราบ
เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเบียดเตรียมไปทางหน้าเบียด เบียดสูง
ตามของบังไฟลานกับบังไฟแสนมีอยู่ข้อเดียวนะครับ มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ลักษณะบังไฟ ครับโอกาสบินผ่านโดนๆนะครับแล้วก็มันจะเป็นลักษณะของควันมันผมนะครับ ครับแถวพี่น้องทั้งแถวแถวหน้าฐานก็ขยับขยายออกก้อนเลยนะครับขยับขยายออกก้อนเพื่อหลีกทางของไฟลานฐาน ไปกับหมดชนตรงที่งานไปนั่งเบียดของไฟลานออกมา ครับไอ้สวรรค์รัก บักลาด้อย ครับบักลาสวรรค์รักนะครับไอ้ไปหา แม่ท้อง บ้านหัวม่วงไปหาเลยบอก
เจอหน่อย200ยังกูเดินหรอก บางสิใจอยู่คนที่ไร
เอา
ย้อนทั้งหางนั่นย้อน พนักงานลูกจ้างและองค์การ
บ่ผิดว่ะ ทำพอดีเลยตอนนี้ ถึงแล้วบ่
ไฟฟ้าพยาแผน
โอ้ โซ่บังโซ่บัง
ไฟของพี่น้องปี68
กว้างนี่มันกูดีหรอก ได้อยู่เดี๋ยวกำลังขยับอยู่
ครับทาง วินัยดีนะครับว่าทางเทวดาถูกลองหาทางจะเข้า10%นะครับเรียนเอาดีไม่ดี
เสื้อ
หลังจาก บาทนะครับ หนึ่ง คือที่ผิดหางดอกมันมนทางกับหัว อวยลง คือที่เด็ดเพิ่นมาเด็ดพวกมงทางพงจนตากัว คือที่สองผู้สาวชวนเมื่อยามอยากห่วงน้ำเอ่ยอยู่ใน ดง เอาคืนนี้ละคืน12นี่ละ คืนผู้สาวชวนเมื่อยามอยากห่วงนอนอยู่ในบนนี่ละ230ลาด250ครับ25 เกมไป200ขอบคุณท่านท่านผู้ชมองค์การมหาชนคนกำแม่ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำไม่ได้ได้หลายๆขอทีมงานแอดเทวดาบั้งไฟล้าน จงโชคดี5 4 3 2 1ไป
โอ้ควรถมพี่น้อง <laughs> ถ่ายมาท่านครับผม
โอ้ย
ขึ้นสวยงามครับ
ก็บอกพี่บอกน้องแล้วนะครับว่าบอกไม่ต้องต้องไล่นะครับเพราะว่ามือมันหลายนะครับ
สวยงามครับสวยงาม ทีมงานขวัญใจมหาชน
คนที่ลงตาปูเอ้ย
แอดเทวดาครับผม
ควันยังติดฝาหัวยังบ่เปิด บ่เปิดบ่แต่นะ หมุนตีไปลงแค่
ขออนุญาตตัดภาพนะครับ
ครับมาติดตามนะครับ
โอเคนะครับได้แล้วนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ
ควันยังติดฝาหัวยังบ่เปิด เปิดมาไปนะ หมุนตีไปลงแค่
เบาๆ ผมเชื่อเลยนะครับ บางนี่นะครับ ผมว่าสุดยอดนะครับ
ครับมาติดตามนะครับแต่การงานประทับใจแล้วนะครับ ประทับใจแล้ว
ตัวดีบ่มีหยังแม่นบ่
ทีมงานครับทีมงานแอ๊ดเทวดา
โอ้ สวยงามครับสวยงามนะครับสวยงามมากๆงามแอดเทวดาสมเป็นขวัญใจมหาชนอีหลีนะครับ นี่คือขวัญใจมหาชน กับยุคนี้พศนี้นะครับ ถือว่าสุดยอด
โอ้เบาดีเบาดีครับพี่น้อง <laughs> เบาดีเบาดีครับผม
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแค่ เบาเบา160
160ผ่านไปแล้วนะครับ
แม่นติดเปิดหรือบ่เปิดกระซ้างป๋าหัวนะครับ ไปเลยนะครับ เจ้าหัวเบา
ยอดครับผม
ไปตกลงดอกได้บัดนี้บาด ให้พระเจ้าเอาไป บ้านเขาจะตกใจไปตกลงนา เบิ่ง 230ผ่านไป คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเสียบเบาๆลงปากอ่าวนะครับ สวยงามเหลือเกินสวยงามมากๆครับแน่นอน
มั่นใจเลยเนาะครับคุณว่ามั่นใจครับผม
250แต่พี่น้องเส้นมันเท่นะครับบ่ได้ว่าแต่พี่น้องเส้นทั้งไวนะครับแม้แต่พี่น้องแฟนพันจังกะตบมือให้นะครับ แน่นอน 270ผ่าน แน่นอนขนาด ก็จะได้ฝากขาวนะครับอีกตัวหนึ่งหลุดมาเป็นฝาน้ำเงิน สวยงามมากมาก
ไอ้ตีน้ำไปนี่
โอ้แน่นอนครับ สุดยอดมาก
บอกแล้วว่า
300ผ่าน โอ้ มันเก่ง แบบแน่นอน เดี๋ยวที่จะพาเดี๋ยวเอา อยู่เหลือ เป็นทางสุดใจครับ สวยงามมากๆครับขออนุญาตท่านให้สอบตามหนักเลยนะครับตรงนี้นะ มันธรรมดาครับ ตามลงมา
25ไอ้บัตตีไปตีโตโต้
325
325 คะแนนครับผม สุดยอดทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ
เอาพี่น้องหันว่ามันขึ้นน้ำลงเดียวขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สุดยอดครับผม
นี่ก็มัน